สวัสดีครับ มาพบกับผมนายวรวุฒิบุญมีกับช่องทางนี้กฎหมายกับธรรมะนะครับสองสิ่งสำคัญ ที่เฮาใจความสำคัญกะต่อเมื่อมีปัญหาแม่นบ่ครับ กฎหมายเป็นสิ่งที่ ครอบคลุมการใช้ชีวิตประจำวันของเฮานะครับ ตั้งแต่เกิดจนตายนะครับ ธรรมะเป็นธรรมชาติที่อยู่ใน คนทุกคนนะครับว่าจะเป็นสิ่งภายนอกนะครับร่างกายนี้ภายในจิตใจความคิดความรู้สึกครับเมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นถึงอยากจะ ไปหา ธรรมะมาศึกษา เมื่อมีปัญหาเกิดเรื่องเกิดเล่าถึงอยากจะ ไปศึกษาข้อกฎหมายที่มันเกี่ยวข้องกับเจ้าของ นะครับถ้าเกิดบ่มีปัญหาเฮาก็จะบ่คิดถึงสองสิ่งนี้แม่นบ่ครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ อยากจะมาเล่าสู่ฟังนะครับเพื่อว่า อาจจะเกิดปัญหาขึ้นในบางกรณีหรือ เฮาฮู้ไว้ก่อนก็ดีนะครับฮู้ไว้ก่อนเนื่องจากว่าหยังครับเนื่องจากว่า เขาบ่ให้เฮาอ้างว่าเฮาบ่รู้ นะครับจะอ้างว่าบ่รู้กฎหมาย เพื่อปฏิเสธความรับผิดบ่ได้ครับบ่ว่าจะเป็นทางแพ่งทางอาญาเนาะทางอาญาก็จะมีโทษ ห้าอย่างประหารชีวิตจำคุกกักขังปรับริบทรัพย์นะครับผมเคยอ่าบอกสู่ฟังในคลิป อ่าก่อนๆมาแล้วนะครับทางแพ่งนี่จะบ่มีโทษทางอาญานะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคลกับบุคคลบังคับกันในเฉพาะบุคคลครับ แต่จะมีอีกกรณีหนึ่งที่อาจจะ เกี่ยวกับรายบุคคลเป็นหนี้นะครับแต่เกี่ยวกับรายบุคคลนั่นก็คือเรื่องการ ล้มละลายนะครับซึ่งเดี๋ยวมีโอกาสผมจะเว้าสู่ฟังในคลิปอ่าหน้านะครับ อีกโดนเติมเพราะว่าตอนนี้ยังบอกเรื่องเกี่ยวกับการบังคับคดียังบ่แล้ว นะครับ ที่ค้างไว้ก็คือเรื่องการ อาอายัดสิทธิเรียกร้องนะครับในคลิปก่อนผมได้บอกเกี่ยวกับเรื่องมรดกไปนะครับหลายท่านก็อาจจะฟังบ่ทัน นะเพราะว่าเรื่องมรดกนี่จริงๆแล้วเนื้อหา ค่อนข้างหลายนะเพราะว่าถ้าเกิดจะเรียนกันอีหลีแล้วก็เขาก็เรียนกันเป็นเทอมนะครับอันนี้ผมก็ว่าสั้นๆให้ฟังก็คือการจะเป็นมรดกได้ก็คือเจ้าของ จะต้องถึงแก่ความตายก่อนนะครับสมมติว่าพ่อเฮามีที่นะครับมีที่อยู่ แปลงหนึ่งนะครับ พอคันพ่อยังบ่ตายนี่บ่เป็นมรดกเด้พอตายปุ๊บนะครับ ที่แปลงนั้นนะครับก็จะตกแก่ทายาททันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังบ่มีการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนนะครับถ้าเกิดพ่อเฮาเป็นหนี้นะครับเป็นหนี้ธนาคารว่าเป็นหนี้ไผก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดหลังโฉนดยังเป็นชื่อพ่ออยู่นะครับเจ้าหนี้นะครับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะครับเพิ่นก็สามารถที่จะยึดทรัพย์นะครับยึดที่ดินแปลงนั้นของพ่อเฮาได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าพ่อนะครับเฒ่าพ่อนี่ ได้โอน ไปเป็นกรรมสิทธิ์ของคนอื่นนะครับ การโอนนี่ก็คือถ้าเกิดเป็นที่ดินมีโฉนดก็ต้องโอน โดยเจ้าพนักงานที่ดินนะครับไปดำเนินการโอนอยู่ที่ดิน ถ้าเกิดเป็นที่ดินที่บ่มีโฉนด ก็คือที่ดินนสสามกนสสามครับที่มีสิทธิครอบครองถ้าเกิดถ้าพอเฮายกการครอบครองให้คนอื่นนะสละสิทธิ์ การครอบครองแล้วคนคนนั้นเข้าไปใช้ประโยชน์ละเข้าไปทำกินละนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ครอบครองแล้ว แต่ว่านสสามกับนสสามกครับมันก็เป็นก็ถือว่าเป็น ที่ดินที่มีเอกสาร ที่มีเอกสารสิทธิ์ที่ระบุชื่อผู้ครอบครอง ผู้ครอบครองที่เป็นชื่อพ่อเฮาอยู่ แต่บังเอิญว่า พ่อเฮานี่มีเจ้าหนี้นะครับเจ้าหนี้ก็สามารถยึดได้ครับเพราะว่ามันเป็นมีชื่อ อ่ามีชื่อพ่อเป็นผู้ครอบครองอยู่เฮ็ดจั่งใดครับบาดนี้อ่า ผู้ที่รับโอนหรือผู้ที่ซื้อการครอบครองก็จะต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลนะอาจจะเป็นต้องไปร้องเอิ้นว่าร้องขัดทรัพย์มาภาษา อ่าอ่านักกฎหมายเขาบอกกันคือไปร้องขัดทรัพย์นะครับจริงๆแล้วมันจะมีคำศัพท์ทางกฎหมาย ระบุนะอ่าชัดเจนอยู่ว่าไปร้องขอให้ปล่อยทรัพย์นะร้องขอให้ปล่อยทรัพย์ซึ่งเดี๋ยว ในคลิปอ่าในอีกสักคลิปสองคลิปเดี๋ยวผมจะบอกสู่ฟังว่าเป็นยังไงนะกรณีที่ ถูกยึดทรัพย์แล้วเฮาบ่ได้เป็นลูกหนี้นะแต่เฮามีชื่อเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงที่ถูกยึดจะเฮ็ดจั่งใดนะครับอ่ามันจะมีหลักกฎหมายแยกต่างหากออกมาอยู่นะครับซึ่งคันเว้าก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรอยู่นะครับเดี๋ยวขอเว้าในคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยว ในมื้อนี้ครับตั้งใจจะว่าเรื่องเกี่ยวกับอายัดสิทธิเรียกร้องครับจะเป็นกรณีเว้า อาจจะเว้าแบบอ่าสั้นๆเพราะเนื่องจากว่านี่เวลาก็เกือบห้านาทีหกนาทีแล้วนะครับ เป็นภาพรวมครับ อย่างที่ผมบอกสู่ฟังเนาะการยึดทรัพย์ก็มีสองอย่างหลักๆคือยึดอสังหาทรัพย์สินยึดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง นะครับการยึดก็คือ กรรมสิทธิ์หรือว่าตัวทรัพย์มันอยู่กับตัวลูกหนี้ตามคำพิพากษานะครับ ยึดก็คือการไปเอามา การไปเอามาให้อยู่ในการครอบครองของเจ้าพนักงานบังคับคดีเพื่อเจ้าพนักงานบังคับคดีจะได้ขายดำเนินการขายทอดตลาดเอาเงินมาใส่หนี้ให้กับเจ้าหนี้ครับแต่ว่าการอายัดสิทธิเรียกร้องนะครับ สิทธิเรียกร้องคือสิทธิที่ลูกหนี้ตามคำพิพากษามีสิทธิ์จะได้รับนะครับ แต่ว่าตัวสิทธิ์ตัวนั้นมันอยู่กับคนอื่นอ่าอย่างเช่น ลูกหนี้เฮานะครับเป็นมนุษย์เงินเดือน มีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนทุกเดือนเดือนละ สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น ก็ว่าไป คันยังบ่ฮอดสิ้นเดือนเงินเดือนมันก็บ่ออกแม่นบ่ครับเพราะฉะนั้นตัวเงินเดือนมันอยู่กับไผครับมันอยู่กับอ่านายจ้างครับนายจ้างเพิ่นว่านายจ้างนี่เป็นลูกหนี้แห่งสิทธิ์นะครับ เป็นลูกหนี้แห่งสิทธิ์คือว่า นายจ้างนี่มีหน้าที่จะต้องใช้เงินเดือนให้กับลูกหนี้ตามคำพิพากษานะครับ อ่าเฮามาเบิ่ง หลักกฎหมายประการแรกเนาะอ่าลูกหนี้หรือว่าจำเลยนี่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินจากคนอื่น อ่าเงินเดือนนี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ อ่ากรณีนอกจากเงินเดือนคือ คือยังว่าลูกหนี้เฮานี่ไปรับเหมาก่อสร้างอ่ามีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินจากการก่อสร้างนะครับ เงินงวดค่าก่อสร้างก็เป็นสิทธิเรียกร้องของลูกหนี้ที่เจ้าหนี้มีสิทธิ์ที่จะขออายัดได้คือไปบอกนายจ้างหรือไปบอกอ่าคนจ้าง ก่อสร้างว่าเงินที่เจ้าสิให้ลูกหนี้นะ เจ้าอย่าไปให้ลูกหนี้เด้อเอามาให้ข่อยเพราะข่อยเป็นเจ้าหนี้นะครับอันนี้คือกรณีการอายัดสิทธิเรียกร้องนะครับ เจ้าหนี้ต้องไปยื่นคำร้องต่อจบคจบคก็คือเจ้างานบังคับคดีครับอันนี้เขียนสั้นๆนะครับ ต้องไปยื่นคำร้องขอให้เจ้างานบังคับคดี นะครับทำการอายัดให้นะครับเจ้างานบังคับคดีเพิ่นก็จะมีหนังสือ แจ้งการอายัดไปให้ ลูกหนี้แห่งสิทธิ์ลูกหนี้แห่งสิทธิ์ก็หมายความว่า หมายความว่านายจ้างแน่คนจ้างตามสัญญาจ้างแน่นะครับ คือ ลูกหนี้เฮา มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินจากผู้ใดครับ เจ้างานบังคับคดีก็จะมีหนังสือแจ้งการอายัดไปบุคคลบุคคลนั้นนะครับ อันนี้เป็นภาพคร่าวๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับคลิปนี้คงบ่จบคลิปหน้าสิมาเว้าสู่ฟังว่า สิทธิเรียกร้องอีหยังแน่ที่อายัดได้อายัดบ่ได้มันมีข้อยกเว้นอยู่ครับเพราะว่ากฎหมายเขาเจ้าก็คุ้มครอง บุคคลที่เป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษานะครับบ่แม่นว่าหยังก็อายัดได้เบิดเพราะว่า คนเฮามันก็ต้อง มีเงินใช้อยู่ใช้กินเนาะครับ เพิ่นก็เล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็มีข้อจำกัดคล้ายๆกับยึดสังหาที่ผมเคยเว้าสู่ฟังในคลิปก่อนครับเดี๋ยวสิมี ข้อจำกัดจังใดแน่อายัดหยังได้แน่ครับเดี๋ยวคลิปหน้า ติดตามคลิปต่อไปครับผู้ใดสนใจก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับ อ่าปิดท้ายมื้อนี้ครับเฮาก็จะมาปิดท้ายโดยพุทธวจนะนะครับเพิ่นก็ว่าสุขไม่เที่ยงแม้ทุกข์ก็ไม่เที่ยง อาทุกขมสุขก็ไม่เที่ยงอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมหน่ายทั้งในสุขเวทนาทุกขเวทนาอาทุกขมสุขเวทนา ย่อมไม่วิวาทแก่งแย่งกับใครๆโวหารใดที่ชาวโลกพูดกัน ก็พูดไปตามโวหารนั้นแต่ไม่ยึดมั่นด้วยทิฏฐิ นะครับก็อย่างที่เว้าสู่ฟังเกริ่นนำตอนแรกเนาะอ่าเฮาสิคิดฮอดธรรมะก็ญ้อนว่ามีทุกข์อ่าความทุกข์ก็เกิดหยังครับเกิดจาก ความผิดหวังบ่ได้ดังใจนะครับอยากได้สิ่งใดบ่ได้บ่อยากได้สิ่งใดมันก็ได้สิ่งนั้นอ่ากลับได้สิ่งนั้นครับบ่ได้ดังใจมันก็เป็นทุกข์นะ เป็นทุกข์เพราะบ่เข้าใจธรรมชาติของชีวิตคนเฮานะครับมันบ่มีหยังแน่นอน บ่มีหยังอ่าได้ดังใจทุกอย่างมันมันบ่มีหยังได้ดังใจเฮาถ้าเกิดเฮาเข้าใจธรรมชาติตัวนี้เฮาก็จะบ่ทุกข์กับอิหยังนะครับสุขมันก็บ่แน่นอน บ่ทุกข์บ่สุขก็บ่แน่นอนอทุกขมสุขก็คืออุเบกขาคือความซื่อๆเฉยๆมันก็ยังบ่แน่นอนมันก็มีเกิดขึ้นดับไป อ่าถ้าเกิดว่าเฮาเข้าใจว่าอันผู้ใดเว้าหยังก็เว้าไป เฮาก็บ่บ่ไปยึดมั่นโดยความเห็นของเฮาเฮาก็จะบ่ทุกข์กับผู้ใดก็จะบ่ไปทะเลาะวิวาทกับผู้ใดก็จะบ่มีกรณีที่ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับอยู่ซื่อๆก็บ่บ่ไปทุกข์กับคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้เนาะอ่านี่ผมก็ไปก๊อปมาจากใน Facebook อีกที่นึงนะครับต้องขออนุโมทนากับอ่ารัตนะที่ห้าที่เพิ่นไปโพสต์ใน Facebook นะครับแล้วก็ฝากท่านผู้ฟังเนาะนะครับความสุข มันก็อยู่ที่ตัวเฮานี่แหละครับ อ่าอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายหรือว่าจะเป็นเรื่องธรรมะผมก็พยายาม ปฏิบัติอยู่นะครับบ่แม่นว่าเฮ็ดได้เด้ก็ ยังมีทุกข์อยู่ทุกข์แน่สุขแน่ก็เป็นตามธรรมดามาเล่าสู่กันฟังเนาะครับเนาะในคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าติดตามเรื่องอายัดสิทธิเรียกร้องต่อนะครับเดี๋ยวก็จะมีเรื่องที่น่าสนใจมาเว้าสู่ฟังเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ